คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้อาจารย์มีสูตรใหม่มาฝากครับงวดนี้มีสูตรใหม่สองสูตรครับสิบล่างกับรู้สึกจะเป็นหน่วยบนอ่ะคลิปนี้เอาสิบล่างก่อนนะครับหนึ่งมีนาคมครับงวดที่จะถึงสูตรใหม่ครับเพราะปักหลักอื่นเราเป็นใช้สูตรเก่าเล่าใหม่นะครับสูตรเข้ามางวดที่ผ่านมาเข้ามาทั้งหมดสามหลักครับจากห้าหลัก อีกสองหลักนี้ต้องใช้สูตรใหม่ครับคือสิบล่างกับหน่วยหน่วยบนนะครับ โอเคครับสิบล่างมาว่ากันสถิติหกงวดครับ สูตรใหม่หนึ่งมีนาคมใช้หลักแสนครับบวกสิบล่างสองหลักครับหลักแสนบวกสิบล่างไปบวกสอง สาม สามคงที่ นี่นะครับอาจารย์จดมาให้เรียบร้อยผลลัพธ์จากการคำนวณเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังครับ ที่ขีดไว้เนี่ยนะครับคือตัวเลขที่เราจะต้องนำมาใช้ในการคำนวณนี่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบล่างนะครับสองหลักบวกกันแล้วไปบวกสอง สาม สามคงที่ ถอยหลังหกงวดเริ่มจากสิบหกพฤศจิกายนเฟ้นหาหนึ่งธันวาคม หลักแสนเลขเก้าบวกสิบล่างเลขสี่ผลรวมคือสิบสามเดินหน้าสองคงที่ตัวแรกครับ เป็นสิบห้าใช้เลขห้า ห้าเดินหน้าสามได้แปด แปดเดินหน้าสามเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดผลรวมสิบเอ็ดเนี่ยรอหลักหน่วยหลักเดียวคือเลขหนึ่ง ได้เลขห้าเลขแปดเลขหนึ่งครับออกอะไรครับสองตัวล่างนี่นะครับงวดต่อมาบรรทัดต่อมาแปด สี่อาจารย์จะเขียนสีแดงไว้อยู่ตรงมุมขวาล่าง นะครับท้ายแถว แปด สี่ครับจะเห็นว่าสิบล่างออกอะไรครับ เลขแปด ถูกต้องงวดแรกครับ ต่อไปเลยครับหลักแสนเลขหนึ่งหลักสิบล่างเลขแปดผลรวมคือเลขเก้าเดินหน้าสองเป็นสิบเอ็ดใช้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่ไปอีกสามเป็นเจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ดออกเจ็ด ศูนย์ เจ็ดครับเข้าตำแหน่งสิบล่าง ถูกต้องครับสองงวดผ่านไป ไปเร็วขึ้นนะครับงวดที่สาม สองบวกเจ็ดเป็นเก้าครับเดินหน้าสองเป็นสิบเอ็ดใช้เลขหนึ่ง หนึ่งเลือกบวกสามได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดครับหนึ่ง สี่ เจ็ดออกหนึ่ง เก้า หนึ่งเข้าสิบล่างครับ สามงวดผ่านไป หลักแสนหลักสิบล่างบวกกันครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเดินหน้าสองเป็นสิบเอ็ดใช้เลขหนึ่ง หนึ่งเดินหน้าสามได้เลขสี่ สี่เดินหน้าสามได้เลขเจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ดออกหนึ่ง ห้า หนึ่งเข้าสิบล่างครับ เรียบร้อยครับ หนึ่ง เจ็ด เก้านี่ออกบ่อยครับ โอเคนะครับงวดต่อไปงวดที่ห้า สามบวกสี่เป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกสองเป็นหก หกเดินหน้าสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองได้เลขสอง หก เก้า สองออกเก้า เจ็ด เก้าเข้าตำแหน่งสิบล่างครับ สิบล่างครับยังไม่ผิดพลาดเดินหน้าต่อไป เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดเดินหน้าสองเป็นยี่สิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หก ศูนย์ สาม หกออกสาม เก้า สามครับเข้าสิบล่าง หกงวดผ่านไปนะหกงวดต่อไปงวดที่เจ็ดที่จะถึงแล้ว โอเคนะครับทบทวนใหม่งวดแรกครับแปดเข้าแปดสี่งวดที่สองครับเจ็ดเข้าเจ็ดศูนย์งวดที่สาม หนึ่งเข้าหนึ่งเก้างวดที่สี่ หนึ่งเข้าหนึ่งห้างวดที่ห้า เก้าเข้าเก้าเจ็ดนะครับงวดที่หก สามเข้าสามเก้าครับงวดที่เจ็ดงวดที่จะถึงครับฝากไว้นะครับ หลักแสนบวกหลักสิบล่างไปบวกสอง สาม สามคงที่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดเดินหน้าสองเป็นสิบ เป็นเก้าครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าเดินหน้าสามเป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกอีกสามได้เลขห้า สิบล่างงวดนี้เราคำนวณได้เป็นเลขเก้าเลขสองเลขห้าครับก็ฝากไว้ นะครับสำหรับหลักสิบล่างพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย